นักประพันธ์ ลิเกเพลงลูกทุ่งเพลงธรรมะครูลิเกชาวไทยแท้นับถือศาสนาพุทธ เป็นบุตรชายของปู่ทองคำและย่านาคเกิดที่บ้านคลองวัวจังหวัดอ่างทองจบการศึกษาเพียงป สี่ จากโรงเรียนคลองวัวเมื่ออายุได้ สิบสาม สิบสี่ ตามพ่อไปอยู่วิกลิเกกับครูโดดหรือสันโดษเสือทองคำ ลิเกด้นคนดังเมืองอ่างทอง แต่เล็กคุณพ่อเป็นเด็กฉลาดใฝ่รู้ เรียกว่าครูพักลักจำชอบนำมาใช้ อายุเพียงสิบห้าปีก็เดินทางไปดูลิเกลำตัดทั่วฟ้าเมืองไทย ลิเกตัวไหนใครไม่ดูพ่อดูหมด เป็นพิการก็ดู คนกลับกันหมดก็ยังยืนดูอยู่ จนกลับไปไม่สบายเพราะชอบกลอนลิเกมากไม่ยอมปล่อยผ่านอะไรที่จะเรียนรู้ได้ก็จะเรียนรู้หมด ครูคนแรกของพ่อสมศักดิ์คือแม่น้ำเชื่อมจังหวัดนครสวรรค์ พ่อได้เพลงฉ่อยเพลงอีแซวจากท่าน ลูกศิษย์ท่านที่มีชื่อเสียงก็เช่นแม่แตงไทยบ้านหนองเบนนครสวรรค์พ่อไปฟังเขาร้องด้นเกี้ยวกับตาถีซึ่งเป็นลำตัดชื่อดังสมัยนั้นพ่อเคยกล่าวว่าขำจนตัวเกร็งเลยชอบจริงๆ จากนั้นคุณพ่อตระเวนแสดงลิเกใครหาก็ไป ครั้งหนึ่งไปดูครูหอมหวนร้องลิเกที่วิกบางลำพู ได้ฟังแค่ครั้งเดียวจึงคิดกับตัวเองว่าปล่อยผ่านไม่ได้ ลิเกกลอนเดี่ยวแบบนี้ไพเราะเหลือเกิน จนเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ผลักดันให้มาเป็นนักประพันธ์กลนักแต่งเพลงลูกทุ่งลิเกวิทยุและเนื้อแหล่อีกมากมายค่ะ เมื่อคุณพ่ออายุได้ยี่สิบปีก็บวชทดแทนคุณบิดามารดาที่วัดชัยสงครามจังหวัดอ่างทอง เมื่อคุณพ่ออายุได้ยี่สิบห้าปีปู่นวลน้องปู่ทองคำซึ่งถือเป็นอาของคุณพ่อสมศักดิ์ชักชวนพ่อให้มาแสดงลิเกที่คณะจันทรา จึงได้มาเจอกับแม่วงเดือนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีบุคคลแรก คือคุณชัยยาวิชัย นายเสมาสมบูรณ์ ซึ่งชื่อนี้คุณปู่ทองคำคุณปู่ชัยยาเป็นผู้ตั้งให้ สมัยนั้นตาส่งที่เป็นพ่อตารับเขียนฉากลิเกให้ทุกคณะชื่อว่าบุญส่งออกวิเศษพอย้ายมาอยู่อยุธยาเปลี่ยนชื่อเป็นบุญส่งอยุธยาส่วนยายละไมแม่ยายก็รับตัดเสื้อกั๊กลิเก ช่วงนั้นตาส่งรับงานจากในห้างวินัยเจ้าของแอนตาซิน ขณะนั้นมาทำลิเกวิทยุ สมัยก่อนอัดเสียงกันในศาลาวัด ช่วงแรกๆคนเขียนเรื่องก็คือพ่อสมพงษ์ลายคราม จากนั้นพ่อศักดิ์ก็มารับช่วงต่อทั้งเขียนเรื่องลิเก กลอนเพลง กระทั่งลิเกคณะจันทราราเชมีชื่อเสียงทางวิทยุแล้ว จึงออกมาตั้งคณะเอง หลวงตาหลิวัดชัยมงคลจังหวัดอ่างทอง เมตตารับคุณพ่อสมศักดิ์เป็นลูกบุญธรรม และให้ที่ดินปลูกบ้านตรงแถววัดชัยมงคล หลังจากนั้นเวลาต่อมา น้าลองนางเอกคณะซ่านระเวงจิตเพื่อนยายละไม ก็แนะนำให้พ่อกับแม่หัดลิเกเด็กไปเสนอหลวงพ่อฉบับที่วัดสะแก้ว จึงได้เข้าไปกราบหลวงพ่อฉบับ หลวงพ่อท่านเมตตาให้เอาเด็กที่สมัครจากวัดชัยมงคลมาฝึกร่วมกันกับเด็กกำพร้าวัดสะแก้วได้ จะได้มีอาชีพทั้งครูและศิษย์ หลวงพ่อฉบับขันติโกท่านได้ชักชวนให้มาเป็นครูฝึกลิเก ให้เด็กกำพร้าวัดสะแก้ว จึงเป็นต้นกำเนิดของคณะลิเกรุ่นสี่ เด็กกำพร้าวัดสะแก้วชัยยามิตรชัย รุ่นพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นพระอิสริยยศในขณะนั้น หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จึงมีแอนมิตรชัย หรือจริยาสมบูรณ์ ซึ่งชื่อนี้คุณพ่อสมศักดิ์ได้ให้หลวงพ่อฉบับเป็นผู้ตั้งให้ คุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกๆ เป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ทั้งร้องรำและผู้สอนบทบาทการแสดงให้ลูกศิษย์เข้าถึงบทบาทการถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติและสมจริงได้อย่างยอดเยี่ยม พ่อสมศักดิ์เป็นอัจฉริยะด้านการสอนร้องเพลง ใช้เทคนิคสอนให้ลูกทุกคนขับร้องลิเก ขับร้องเพลง ถ่ายทอดอารมณ์น้ำเสียง ความรู้สึกออกมาเป็นบทเพลง ให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างไพเราะ และจดจำอยู่ในหัวใจตลอดกาล ในนามปากกาว่าสมศักดิ์ใจกว้าง และผู้ปลุกปั้นชยาแอนมิตรชัยให้เป็นที่รู้จัก จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิ้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อฉบับขันติโก คุณพ่อคุณแม่จึงแยกตัวออกมาตั้งคณะเป็นชัยยาแอนมิตรชัย ซึ่งสกุลมิตรชัยนี้ได้แนวคิดมาจากคุณพ่อสมศักดิ์ เป็นการรวมชื่อของคุณชัยยาสุริยันและคุณมิตรชัยบัญชาเข้าไว้ด้วยกัน เนื่องจากสมัยนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมาก และในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีบุตรร่วมกันอีกหนึ่งคนคือมิตรมิตรชัยหรือคามิตรสมบูรณ์ มีเรื่องเล่าว่าชื่อนี้ คุณพ่อตั้งให้ด้วยระลึกนึกถึงหญ้าคาที่ใช้บูชาครู จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ค่ะ ตลอดระยะเวลายาวนานคุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ทำคุณูปการแก่ประเทศไว้อย่างมากมาย อาทิเช่น เกียรติประวัติการถวายงานในฐานะครูผู้ฝึกสอนคณะลิเกชยาแอนมิตรชัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลิเกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพเจ็ดคืน กรรมการตัดสินให้ได้รางวัลในคืนที่หก เหตุการณ์นี้ทำให้คุณพ่อร้องไห้ สงสารเพื่อนร่วมสายงานเดียวกัน ท่านกล่าวว่าไม่ชอบสถานการณ์ที่ต้องนำลิเกมาประชันกันแบบนี้เลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ลิเกแสดงเฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อนำรายได้จากซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ยอดรวมโดย สามร้อย ล้านบาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลิเกเฉลิมฉลองประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวิโรจน์ตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารณวังสุโขทัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การแสดงลิเกหารายได้ เข้ามูลนิธิกังหันชัยพัฒนาและสภากาชาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การแสดงอินเดียประยุกต์ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราช พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อหารายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลิเกธรรมประวัติอชาตศัตรู ทุกดวงใจจะรักพ่อ ถวายแก่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ต่อปวงชนชาวไทย ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และมูลนิธิคุณแม่สิริกรินชัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลิเกปฐมฤกษ์เบิกโรงศาลาเฉลิมกรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลิเกธรรมประวัติอมราปาลี จากรักสู่นิรันดร์ ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ